ถ้าจะถ่ายรูปด้วย ถ้าจะเอาช็อตรูปก็กดชัตเตอร์เลย
ช่วงนี้ខ្ញុំបានเริ่มพิธีเนาะ កូនអ្នកตั้งนะโมបីដង Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม รวมกรรมทั้ง 10 นี้ ที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้า ลับหลัง ควรก็ดี มิควรก็ดี ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย Dutiyampi กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม รวมกรรมทั้ง 10 นี้ ที่ข้าพเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้า ลับ